แหมผมนี่ไม่ดูหนังนี่ แทงหวยก็ไม่ผิด พรุ่งนี้ ยุทธการงูเห่าซ้อนงูเห่า
อืม
งูเห่าซ้อนงูเห่า พรุ่งนี้แถลง270
ครับ
264 265 270ประชาธิปัตย์มา
มา
23คนยกเว้นนายชวนกับนายบัญญัติ
อ๋อ
นะ พรรคสองลุง นะ ไม่มา แต่ความที่ไม่มาคุณต้องฟังให้ดี
ครับ
มีนัยยะเหรอคะ
ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีโทรศัพท์อะโทรเลขมันสั้นฉันส่งโทรเลขกันนะไอ้ผัวก็ทำงานกรุงเทพเมียก็ทำงานบ้านนอก เมียอยู่บ้านนอกไอ้ผัวก็ส่งโทรเลขจากกรุงเทพส่งไปให้มาไม่มาไม่มามา
อืม
มา
มา
ไม่มา ไม่มามา ผัวส่งให้เมียอย่างนี้ ก็เหมือนกับที่เพื่อไทยส่งให้สองลุงมาไม่มาไม่มามา
อ่า
แต่ณปัจจุบันเนี่ย
คือ
คุณเข้าใจไหม ว่าเนี่ยนะไอ้เพื่อไทยเนี่ยคบชูนะเนี่ย
เออหนูกำลังจะ
อ๋อโอเคโอเค
เพื่อไทยคบชูนะคบชูสู่สาวนะ
ถาม
อ่า
และสาวแก่ด้วยนะ
โอเค
ฮะ
อันนี้แหละที่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยปากเนี่ย ธรรมะธัมโมสังโฆอวัยวะตุ
ฮะ
โอเค
โม
อะไรนะ
นะแต่ปรากฏว่าโอ้โหลับหลังนี่มึงคบชูสู่สาวนะ
เออ
ลักษณะก็คือโหวตให้ผ่านไปก่อน เพื่ออาศัยเสียงสว ในการที่ซ่อนไว้ว่าสองลุงเนี่ยมา และผมได้เริ่มรู้แล้วว่าเมื่อคืนนี้เอง มี กล้วย ตกหล่นไปถึงสวผมจะเปิดแถลงข่าวใหญ่ นายเศรษฐา ทวีสิน เพราะเหตุใดจึงไม่เหมาะ กับการเป็น นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย โดยข้อมูลของผมนี้สวจำเป็นต้องใช้
อืม
ก้าวไกลจำเป็นต้องใช้ และพรรคอื่นๆจะต้องเอาไว้ใช้ในการพิจารณาในวันที่ 4 สิงหา ข้อมูลผมนั้นจะเป็นข้อมูลที่ชัด ขนาดว่าเอ็กซเรย์
โอ้
ขนาดว่าเอ็กซเรย์เลยว่า เป็นไม่ได้ด้วยสาเหตุใด
พอกระซิบได้บ้างไหมครับคุณชูวิทย์ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นด้านไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนตัวการทำงาน
12อ้าวแน่นอนการทำงานส่วนตัวผมไม่พูดหรอก
ค่ะ
ส่วนตัวผมจะพูดทำไม
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินด้วยไหมครับคุณ
แต่หลังจากที่คุณไปฟังผมจะเปิดแถลงข่าวพร้อมทุกอย่าง paper จอ LCD Inkjet Poster อธิบายให้คุณฟัง คุณไม่เข้าใจคุณจะเข้าใจตาคุณจะสว่างทันทีว่านายกตัวสูงสูง
อืม
ว่าที่นายกตัวสูงสูงท่านนี้ทำอะไรมาในอดีต การทำอะไรมาในอดีตย่อมสะท้อนถึงพฤติการในปัจจุบัน12คนผมให้คุณแค่นี้เองนะ12คน12วัน12คน1วัน ผมพูดได้แค่นี้12คน1วัน12คน12วัน สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตายโดนเธอทำลายเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนเจอจากความไว้ใจ ต้องทนทำลายแทบเสียคน จุดอ่อนคือการเชื่อถือคนบางคนมีผลก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้าน
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกันสนั่น
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ผู้เสียหายโผล่แฉ